สวัสดีครับผมช่างเทพนะครับผม วันนี้มีคลิปมานำเสนอครับ เอ่อเป็นรถสองรุ่นนะครับผม ซึ่งรุ่นแรกโครงสีแดงก็จะเป็นตัวยอดนิยมนะครับก็คือรุ่นโช้คหน้าหลังนะฮะ เอ่อเรามาเจาะลึกในส่วนของตัวโครงสีแดงก่อนนะครับคันสีแดงนะฮะ คันนี้ลูกค้าให้โจทย์มานะครับก็คือว่า ต้องการเป็นรุ่นโช้คหน้าหลังนะครับ กระทะล้อสีแดงนะฮะ นี่นะครับ กระทะล้อสีแดงนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม โครงสีแดง แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบธรรมดานะครับ แบบดึงนะฮะ ซึ่งไม่ใช่ เป็นตัวที่ สตาร์ทสองระบบนะครับผม ก็เลยวางให้ เป็นตัวขนาดเจ็ดแรงให้นะครับผม ขนาดเจ็ดแรงนะครับ นี่นะครับ เบรกหน้าหลังนะครับผม เป็นดิสเบรก ทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็ คันเบรกหลัง ใช้เท้าเหยียบนะครับผมนะฮะตัวนี้ เพิ่มเติมในส่วนของตะแกรงนะครับผม ไว้เก็บสัมภาระ ด้านท้าย และในส่วนที่ จะเป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัว กันดีดหลังนะครับผม และในส่วนอกด้านหน้านะครับลูกค้าอยากจะได้เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น แผ่นอลูมิเนียมอลูมิเนียมตีนเป็ดนะครับผม ก็ตัดใส่แล้วก็ ลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะกระทะล้อสีแดงทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ตอบโจทย์นะครับผม มีระบบการสะเทือนทั้งหน้าและหลังนะครับใช้งานได้จริงนะครับผมในส่วนของโช้คหลัง พักเท้าสองตำแหน่งนะครับ รุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ รุ่นนี้เป็นกรองเปียกนะครับผมเติมน้ำมันเครื่องไปให้ เผื่อท่านไปใช้ในทางฝุ่นนะครับ จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับไม่ได้มีผลอะไรมากมาย เพราะว่าด้านในก็จะเป็น ด้านในกรองก็จะมีในส่วนของตัวฟองน้ำอยู่แล้วนะครับ เพื่อดักฝุ่นนะครับผม นี่นะครับ ส่วน อีกคันนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นโครงเข็นนะครับผม เป็นโครงเข็นนะครับ เอ่อไม่ทำสีนะครับ ให้ไปครบทุกอย่างยกเว้นเครื่องยนต์และทำสีโครงนะฮะ เอ่อล้อก็จะเป็นล้อขอบเจ็ดนิ้วนะครับผม ขนาดยาง สิบหกคูณแปดขีดเจ็ด นะครับ แต่ซึ่งเป็นยางจีนนะครับผมลายทางเรียบนะครับ ไดมิเตอร์ของยางค่อนข้างจะเล็ก เล็กกว่ารุ่น ลายทางฝุ่นรุ่นนี้นะครับตัวนี้ยางเป็นยางเบอร์เดียวกันนะฮะ แต่ว่าเป็นยางไทยนะครับยี่ห้อดีสโตน เนี่ยนะฮะความแตกต่างก็ พอสมควรนะฮะในส่วนของ เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลาง และก็ในส่วนของหน้ายาง ยางจีนลายนี้ค่อนข้างจะแคบนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็อ้วนนะครับผม ลูกค้าสั่งรุ่นนี้นะครับผมเป็นโครงเข็นนะฮะ ก็ให้ไปครบนะครับ เอ่ออย่างเช่นพวกระบบแฮนด์ ในส่วนของแฮนด์นะฮะระบบ เบรกนะฮะลูกค้าเลือกเป็นปั๊มบนซ้ายนะครับผม ประกับเร่งก็ปกติก็ยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ในส่วนของโซ่นะครับ ให้ไปครบ น็อตยึดเครื่องยนต์นะครับตรงแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์ พร้อมน็อตปลายเพลานะฮะแล้วก็แหวน เบรก ไล่นะมันเบรกไปให้นะครับผม ลูกค้าไปถอดทำสีประกอบ ใช้งานได้เลยนะครับ พักเท้าก็จะเป็นพักเท้าแบบพับได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ลูกค้า สั่งมาเรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ ส่วนรุ่นพร้อมขับรุ่นนี้ไม่มีคลิปที่ขับให้ชมนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ถนน แล้วก็ ดินค่อนข้างแฉะนะครับ เนี่ยนะครับน้ำขังนะฮะ เละเลยนะครับผมก็ไม่ได้ขับให้ท่านชม <coughs> ในส่วนสมรรถนะก็ ทุกคันรับประกันในในส่วนของสมรรถนะนะครับผม นิ่งทุกคันขับดีทุกคันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังรับออเดอร์อยู่ตลอดนะครับผมแต่หลังๆมานี้จะแจ้งคุณลูกค้านะครับว่าจะรับรถช้านะครับผม ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะครับผม เนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นโครงเข็นนะครับหน้าอ่อนหลังแข็งนะครับผมไม่มีโช้คหลังนะฮะ แต่ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่างเทพนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ